อ่ะเปิดให้พี่น้องทางบ้านดูซิว่าเราได้เงินเดือนเท่าไหร่ พิเศษเท่าไหร่อันนั้นเงินพิเศษอันนั้นเงินเดือน
เฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ่าบอยสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ วันนี้ สองวันแล้ว <laughs> เงียบหายไปนะ เพราะว่าติดภารกิจโยกย้ายของจัดของด้วย วันนี้เป็นวัน เงินเดือนออกสามาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ดเออทำงานยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเอ้ยยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดวันนี้ที่หนึ่ง กี่วันนะสิบเอ็ดวัน
ครับประมาณ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามเอ็ดสามสองเอ้ยหนึ่ง สิบสองวัน นี่ก็หลังจากที่สามาทำงานนะครับก็โอ้โห ก็ทั้งเมาทั้งทำงานได้นะครับ แต่ว่าก็เชื่อฟังอยู่พออบรมไปปุ๊บเขาจะกินเขาจะเบรกเขาจะเบรกตัวเขาเองนะเขาถึงเวลาหยุดเขาก็จะกินปุ๊บเขาก็เข้าไปนอนนะครับแต่เช้าก็ตื่นแต่เช้าก็แก๊กมา
มีเงินนี่เงินเนี่ยวัตถุมีอยู่ห้าร้อย
วันนี้ก็ เงินเดือนออก อ่ะ
หาไป
ที่มีทั้งพิเศษให้อย่างที่บอกแหละเงินเดือนด้วยพิเศษด้วย
แบ่งมันจะตาย
อันนี้เป็นเงินเดือน อ่าอันนี้เป็นพิเศษเรา
ครับ
อ่ะเปิดให้พี่น้องทางบ้านดูซิว่าเราได้เงินเดือนเท่าไหร่ พิเศษเท่าไหร่อันนั้นเงินพิเศษอันนั้นเงินเดือน
เฮ้ย ทำไมให้ผมเยอะงี้พี่
เอาพอทำงานดีก็ต้องได้ดีที่
โอ้ย
เอาดูพิเศษที่ทีนี้อันนี้เงินเดือน
เอาอีกแล้ว โอ้ให้ผมหลายโพดลูกพี่
ก็นั่นแหละอันแหละเอาไป
สองแสนพุ่น
จะจะไปทำอะไรมั่งเงินสองแสนเนี่ย
ผมไม่ได้ซื้อ เอ็กคอร์ดจะขั้นนะครับ
โอ้ย
ไปดาวก็ได้ อืมซื้อเอ็กคอร์ดจะขั้นหนึ่ง ก็
นะครับว่า
ซื้องัวไว้จักตัวหนึ่ง
เอามาทำอะไร
ก็ได้ไปสีนะครับ
เฮ้ย เอามาเลี้ยง
โอ้มาเลี้ยง เออ
เออ
ครับ
เป็นคนโสดด้วยนี่
โอ้ย
มันก็ทำทำต่อไป
ลูกพี่ให้ผมหลายโพด
ก็นั่นแหละจะเอาเป็นปีเหมาเป็นปีไหมล่ะ
โอ
ทำงาน้ดีมันก็ต้องได้ดีดิโอ้โหจะทำงานไม่หยุดเลยกลัวไม่ได้ทำงานคนอื่นมานี่โอ้โหกลัวจะได้ทำงานครับ แต่เจ้าเจ้าสามาเนี่ยกลัวแต่ไม่ได้ทำงาน รีบวิ่ง หางานทำทันทีเลยพอสั่งเมาขึ้นมาเพราะกลัวตัวเองมีความผิดหยิบโน่นนั่นนี่มาแล้ว
ใช่ใช่พี่
อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ไม่นานครับจากลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
พี่ตา
ครับ
ถ้าเราไปเลยไม่ได้ยินว่าเงินเดือนออก
เฮ้ยห้าบาทโอ้ยกูฝันอยู่ว่ากูฝันอยู่ว่า
ฝันนี่ยังเงียบอยู่มั้ยฝันว่าฝืนนี่ยัง
ฝันว่าลูกพี่ให้เงิน เดือนสองแสน
สองแสนนี่ยังที่มีห้าบาทอยู่เนี่ยเด้อมันกันนะ
เออ
ลูกพี่ จะได้เงินเดือนลูกน้องขึ้นเหลือห้าบาทดูแลกันยังไงเนี่ย
อะไร
เงินเดือนลูกน้องขึ้นเหลือห้าบาทนี่
โอ้ย
มีค่าเราบ่เนี่ย
ห้าบาทนี่ผมให้เป็นค่าขวัญถุงนะเนี่ย มันมาวันแรกมันเซ็นเหล้าไปวันละสามหมื่นมันจะเซ็นไปอาบหรือไงเนี่ยฮะ
จะอาบจะกินพี่
อุ้ย
จะอาบจะกินพี่
อุ้ย เออก็สมควรแล้วสิบสองวันพี่หักวันละสามหมื่นเงินเท่าไหร่
โอ้
สามแสนกว่าบาท เหลือห้าบาทนี่ก็บุญแล้วเอาเลยนะโอ้
ก็ย้อนอ้ายส่วนไปจะอาบอบนวดอาบอบนวด
ย
อ้าว แต่ว่ามึงมีเงินเดือนเนาะ
ส่วนจะน้องไปอาบอบนวดอาบอบนวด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 วันนี้เบิดเลยเงินเดือนผมเหลืออยู่ห้าบาท เราเป็นเหตุสังเกตได้พี่น้องจำไม่เด้อจะไปหากินเหล้ากินยาหลายเด้อพี่น้องเด้อหาเงินก็เก็บ เงินเก็บทองไว้ใส่ของครับฝากไว้ในบัญชีครับเวลาจำเป็นมากก็ค่อยใส่ อย่าไปกินเหล้าคือผมนะครับเด้อ ครับก็ตามนั้นล่ะครับ เอ่อเงินเดือนเหลืออยู่ห้าบาทพี่น้องก็ สิไปเซ็นเหล้าต่อคือเก่าล่ะ <laughs> เออเกิดมาก็อืม ว่าก็เหลือห้าบาทไปเซ็นเหล้าเขาต่อนะครับผม ครับไปก่อนครับผม